ยินดีต้อนรับสู่ DriveCraze TV ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์เทคโนโลยีล้ำๆดีไซน์สุดล้ำและอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังมาแรงที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือ BYD Atto 3 รุ่นปี 2025 ครับรถคันนี้ไม่ใช่แค่สวยเฉียบแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะและความสามารถที่เกินราคา ไปดูกันเลยครับว่าทำไมคนไทยถึงหลงรัก BYD Atto 3 เริ่มจากภายนอกของรถครับ ดีไซน์ของ Atto 3 มาในสไตล์ที่เรียกว่า Dragon Face ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวเฉียบให้ความรู้สึกทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบหรู ดูพรีเมียมในทุกมุมมองเส้นสายตัวถังออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว คล่องตัวเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมือง หรือจะขับเดินทางไกลก็ลงตัวเช่นกัน ล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วเสริมความเท่และสปอร์ตได้อย่างดี เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยและความใส่ใจในรายละเอียด พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสีทูโทนที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม หน้าจอกลางอินโฟเทนเมนต์ขนาด 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานตามความถนัดของผู้ขับ ระบบเสียง Direct HD ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ และการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ครบครัน ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีต้องยกให้ Atto 3 เป็นผู้นำเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน รวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้คุณขับขี่อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ ระบบกุญแจดิจิทัลที่สามารถเปิดรถด้วยสมาร์ทโฟนก็มีให้ใช้งานอีกด้วย ในด้านขุมพลัง Atto 3 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.3 วินาทีเท่านั้น แบตเตอรี่แบบ Blade Battery ความจุ 60.48 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ 420 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล การชาร์จไฟก็สะดวกสุดๆ โดยสามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ภายใน 30 นาทีด้วย DC Fast Charging และแน่นอนว่ารองรับการชาร์จแบบ AC ที่ใช้ในบ้านทั่วไปได้ด้วยเช่นกัน ถือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนไทยที่อาจยังไม่มีสถานีชาร์จครบทุกพื้นที่ ถ้าเราพูดถึงการขับขี่ Atto 3 มีช่วงล่างที่นุ่มนวลแต่ก็ยังให้ความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยตอบสนองดีขับสนุกเหมาะทั้งในเมืองและทางหลวงระบบเบรกทำงานได้มั่นใจระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีทำให้การขับขี่ในสภาพถนนลื่นก็ยังคงปลอดภัย ไม่เพียงเท่านี้ Atto 3 ยังมาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ PM 2.5 สำหรับคนเมืองใหญ่ที่ต้องการอากาศสะอาดภายในรถ ระบบควบคุมแอร์แบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และยังมีหลังคาซันรูฟไฟฟ้าที่เปิดรับแสงธรรมชาติเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสารอีกด้วย เรื่องพื้นที่ใช้สอยก็ไม่แพ้ใครครับ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระมีที่วางแก้วน้ำหอลายจุดช่องชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและหลังเบาะนั่งกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 คนอย่างสบายๆเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการใช้รถทุกวันอย่างแท้จริง อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้คนไทยสนใจ Atto 3 มากก็คือการรับประกันครับรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร และตัวรถรับประกัน 6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมบริการหลังการขายที่ครอบคลุมจากศูนย์ BYD ทั่วประเทศ เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวที่เริ่มต้นประมาณ 1 ล้านต้นๆถือว่า Atto 3 เป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าเกินราคามาก ทั้งด้านสมรรถนะความปลอดภัยเทคโนโลยีและดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ หลายคนอาจสงสัยว่าชิ้นส่วนของรถมีคุณภาพหรือไม่ คำตอบคือ BYD ผลิตชิ้นส่วนหลักเองแทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้าหรืออินเวอร์เตอร์ทำให้สามารถควบคุมคุณภาพได้ดี และเป็นเหตุผลที่หลายประเทศทั่วโลกรวมถึงยุโรปและญี่ปุ่นก็เริ่มนำเข้า BYD อย่างจริงจัง เสียงตอบรับจากผู้ใช้งานจริงในประเทศไทยต่างชื่นชมถึงความประหยัด ความแรงและความเงียบของตัวรถรวมถึงความทันสมัยของหน้าจอและระบบต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในรถหรูในราคาที่จับต้องได้ หลายคนเลือกใช้ Atto 3 เป็นรถคันหลักในครอบครัวเลยครับ ในช่วงปี 2024 ที่ผ่านมา BYD Atto 3 ได้รับการอัปเกรดภายในให้มีความหรูหรายิ่งขึ้น สีภายในใหม่หน้าจอใหญ่ขึ้นฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มเติม และยังมีการลดราคาทำให้กลายเป็น EV ที่ขายดีที่สุดในไทยช่วงต้นปี 2025 แบบไม่ต้องสงสัย หลายบริษัทเช่ารถและบริการ ride hailing ก็เริ่มหันมาใช้ BYD Atto 3 กันมากขึ้นเนื่องจากความคุ้มค่าในการลงทุน ประหยัดค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาต่ำและผู้โดยสารก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากเวลานั่งอีกด้วย ความสามารถในการเชื่อมต่อของ Atto 3 ก็ล้ำหน้าไปไกลครับแอปพลิเคชันบนมือถือสามารถดูสถานะของรถ เปิดแอร์ก่อนขึ้นรถดูตำแหน่งรถและควบคุมบางฟังก์ชันได้อย่างง่ายดาย เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่คุ้นเคยกับโลกดิจิทัล การทดสอบชนของ BYD Atto 3 ได้รับ 5 ดาวจาก ANCAP และ Euro NCAP ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในคลาสเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ที่มีครอบครัวหรือขับขี่ระยะไกลบ่อยๆ ในประเทศไทยมีสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และ BYD ก็ร่วมมือกับผู้ให้บริการสถานีชาร์จหลายราย เพื่อให้ลูกค้า Atto 3 ใช้งานได้อย่างสะดวกที่สุดไม่ว่าจะเป็น EV Station EA Anywhere หรือสถานีชาร์จของ P สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่า ดีไซน์ทันสมัยขับขี่สนุกปลอดภัยสูง และรองรับอนาคตแบบไร้มลพิษเราขอแนะนำให้ลองพิจารณา BYD Atto 3 ปี 2025 ครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงเทใจให้รถคันนี้ขนาดนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCraze TV เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณที่รับชมครับ หากต้องการให้ขยายต่อให้ครบเต็ม 5 ชั่วโมงด้วยบทพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ผู้ใช้งาน Atto 3 เรื่องราวจากเจ้าของรถ การเดินทางจริง หรือเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ บอกได้นะคะ